ครับสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับกับ คูโบต้าศรีสะเกษเอาเจริญนะครับผม วันนี้ก็มารีวิวรถนะครับ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด นะครับผม คันนี้ก็เตรียมส่งนะครับตาม ลูกค้าทางสุรินทร์นะครับผม เครื่องดีเกียร์ดีครับคัสซี่เดิมครับผมอ่า นี่ก็ทำการล้างเนาะ เตรียมส่งครับลูกค้าสิเข้ามาเบิ่งรถมื้อนี้อีกรอบหนึงครับผมอ่า คันนี้ก็สิมี การซ่อม นะครับผมก็สิเป็น เปลี่ยนซีลให้หกโตครับเปลี่ยนถ่ายชุดใหญ่ครับตรวจเช็ค ให้ รถพร้อมใช้งานครับผม ล้างออกมาก็ยังแจ่มเลยเนาะ โอ้ มันขัดสีเขานี่โอ้ยงามครับ ครับกำลังสิขัดสี เตรียมส่งลูกค้าทางสุรินทร์ อ่าลูกค้า นะครับ แขนยก อ่าแขนยกซ้ายขวานี่ครับเนาะ เพิ่นก็อยากให้เป็นคือ แอล ห้าสิบ ครับอืม ทำก็จัดให้จัดให้เต็มที่ <laughs> ตามใจลูกค้า